เดี๋ยวฟิล์มเต็มเร็วๆดิ
อะไรวะเนี่ย
หมอแม่งหนักกว่าอีกอะ
เอาละครับ Hello สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมลักกี้เช่นเคยผม และวันนี้ผมเราอยู่กันใน Minecraft iSMP ครับผม
โอ้ย
เสียงไม่ไม่แตกอะ Amazing อะเออ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Minecraft iSMP นะครับ ซึ่ง iSMP ก็ ย่อมาจากคำว่าอะไรนะ Survival Multiplayer ใช่ไหมครับลุง
ใช่
ใช่ใช่ครับ โอ้ก็วันนี้เราอยู่กับ กี่นอเนี่ยหนึ่ง
หนึ่งก็ฟิวเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบสองคนนะผม
อ้าวก็ครบนี่
ใช่ไหมครับ ครบไหมเออ
ครบเลยครบสองคน
ครบเหรอครบเหรอ
โอ้ย
ตอนแรกนำไม่ครบตอนนี้
ไม่พี่พลอยไปไหน
เรามาแนะนำตัวรายคนกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่านี่เป็น เซิร์ฟเวอร์ smp ใหม่ของเรานะครับแนะนำตัวรายคนเลยครับ
ใครหาวะใครหาวะ
เอา
ไปครับลุงเริ่มเลยครับไล่ลุงไล่จากลุงไปเลย
ไล่ลุง
ไล่ลุง
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไล่ลุง
ไล่ลุงวิ่งไล่ลุง
ใจเย็นนะ
อุ้ยเพลงไหม
ใช่ครับเซิร์ฟนี้ไม่มีปีกครับได้ตามนั้น ผมสตีฟ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเค
เอาต่อดิ
ตามผมเหรอครับโซลกาคุงครับ ตอนนี้ชื่อพงผิดครับ
อ้าว
ต่อดิ
อะไรกัน โอเคครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวกลับมาก่อน
เอาเหรอสวัสดีครับคาตาลูครับ
ต่อดิ
สวัสดีค่ะพลอยอิงพลอยค่ะ
อ้าว
ใช่เป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มแล้วทำไมทุกคนต้องเงียบวะ
เอาตั้งใจฟังไง
เออตั้งใจฟัง
ไง เอาต่อดิ
ต่อต่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม gucciguy หล่อเท่
บทกูบทกู
เอาต่อดิ
ทำไมมันต้องแท็กต่อไปเรื่อยๆ
มันต้องแท็กด้วยตัว
ฟุกฟุกอย่าตบกูฟุกอย่าตบกู วิ่งไม่กลับหรืออะไรครับเนี่ยทำไมต้องแต่ง
ไอ้ฟ้ามึงกินนมอุ่นเหรอ
เป็นอะไรกันเนี่ย
เอา เอา
เอาค้าง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆมันเมืองเมมเร็ว
เพิ่มเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวฟิล์มก็เต็มอ่ะ
เดี๋ยวฟิล์มเต็มโอ้
สวัสดีครับผม ไอ เค จี ครับผม
เยลู
เอาจบไม่ทัน สวัสดีครับผมปอนปันเองนะครับ
มันเป็นธรรมเนียม
เหมือนรออ่ะ
สวัสดีครับผมบอสนิติครับหรือหมอบอสเองนะครับผมไม่ใช่อารีนานะครับผม
ตื้อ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 
ตื้อ
สวัสดีครับพวกเองครับผมใครไม่มีเกียร์ครับไม่ใช่หมอบอสนะครับผม
ไม่ต้องตบกูไม่ต้องตบกูไม่ต้องตบกู
เฮ้ยไล่ตบเร็ว
โอ้โห สวัสดีครับ ผม
โอ้ย
สองไทเกอร์ เฮ้ยแนะนำก่อน สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่ผมศูนย์สองไทเกอร์เฟียฟ้านะครับสวัสดีครับ
ป๊อ
โอ้ย ครับเอ่อไซมอนยังไม่แนะนำตัวเลยไหมเหรอ
ใช่
ต่อดิ
เอาแล้วเรามาอยู่อะไรตรงนี้
ไม่อยู่ตรงนั้นได้ไง
เป็นน้ำเหลว
เนียน
เนียน
ยังเฮ้ยพี่ไซมอนมาต้องต้องต้องที่
เข้า
เร็วมันเปลืองเมมมันเปลืองเมม
โอ้
โอ้ใช้ฟิล์มอัดตีจะได้ไม่เปลือง
เนี่ย
หนักกว่าเดิมอีก
สวัสดีครับไซมอนครับ ไม่มีอะไรมาก ครับบ่อยแค่นั้นแหละ
สวัสดีเยลโล่
โอเคครับก็สวัสดีครับไม่ต้องทักทายกันมากผมลักกี้ครับผมนะครับเป็นเป็นแล้วครับเป็นแล้วไม่มี
ไม่ใช่ว่าแนะนำตัวไปแล้ว
แล้วก็แนะนำต่ออีกรอบไงทุกคนรู้จักเออ
สองสองรอบเลยเหรอ
ไปลุงเบสอีกรอบ
ก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปไหนแล้ว
ก็โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับก็ตอนนี้เราเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละก็อยู่ใน Minecraft เวอร์ชันอะไรนะครับลุงช่วยให้ลุงอธิบายทั้งหมดเลยครับว่าเรามีอะไรบ้างในเซิร์ฟนี้นะครับยกให้ลุงเลยครับ ปรบมือครับทุกคน
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
กดกระโดดไม่ได้นั่งกินองุ่น
โอเคเซิร์ฟนี้ก็ เซิร์ฟนี้ก็ใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็จะมี mod พวกยาอย่างที่เราใช้กันอยู่ก็คือเป็น voice chat แล้วก็อีกหลายๆ mod ที่กูทำเองแล้วก็ไม่แจกตามนั้น
เอ๊ะและอ้าวอ้าว
จะคิดอะไรกูไม่ได้
แล้วก็แล้วก็ครับผม หนึ่งจุดสิบเจ็ด ของเราเนี่ยมีอะไรต่างจากที่อื่นครับลุง
ใช่ครับตามนั้นเลย
ตามนั้น
เรามีเสียงเรือด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้ iconic
ก็ที่จะต่างจากเซิร์ฟอื่นมากๆเลยก็คือมี Lush Cave แล้วก็ Dripstone Cave และไม่เหมือนชาวบ้านด้วยกล้าพูดได้เลย
มีการนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ลักกี้ลักกี้ลักกี้
ครับผม
ที่สำคัญถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับ
สามารถติดตามไปที่ Minecraft ที เอช ครับผมข่าวสารรวดเร็วทันใจข่าวสารคุณภาพติดตามไปที่ Minecraft ที เอช ครับขอบคุณครับ
เยี่ยมเลย
โคตรเร็ว
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code ที่เราแปะไว้ตรงหน้าจอก็ได้
เอา เปิดเอา
หรือเราจะกดลิงก์ตรง description ก็ได้เช่นกันนะครับ
ใช่ครับ
ขายแม่งทุกทาง
ก็ ตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผมขอประกาศ เปิดเปิด
ปิดเซิร์ฟครับ
รีบเกิน
ขอประกาศเปิดเริ่ม ismp ครับผม
เฮ้
ไป speedrun
รายการครับผมเริ่ม speedrun เริ่มเล่นได้เลยครับ
ไอ้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฆ่ามัน
เดี๋ยวไอ้เชี่ยเฮ้ย manhunt ไล่พี่นุ้ยไปไปพี่นุ้ย
ไล่ไล่ไล่วินแล้ว รีบจังวะ นี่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 อยาก
เดี๋ยว
test อยากโชว์ระบบโชว์ระบบโชว์ระบบทุกคนออกกรุ๊ปครับทุกคนออกกรุ๊ปครับครับโอเคครับโอเคครับ
เอ้ย
ได้ครับได้ครับ
มีโชว์ระบบด้วยลืม
ครับ
นี่เดี๋ยวก่อน
เย็ดลู
เสียงเรา surround นี่ครับ
โอ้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 
เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เฟี้ยวฟ้าวอยากไหนวะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ช่วยด้วยเฟี้ยวฟ้าวตอนนี้มีพวกเราอยู่เสียงจะไม่ค่อยได้ยินทุกคนได้ยินไหมฮัลโหล
ได้ยิน
โอ้ยไปไกลไปไกลจังวะมาพูดตรงนี้ดิ
ไซมอนฮัลโหลไซมอน
หายไปแล้ว
ไซมอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หายไปแล้ว
สไตรเกอร์
กูควร
ไอ้คาตาไปนู่นแล้ว
เฮ้ยผม
ทุกคนเราถ้าจะคุยกันยืนใกล้กัน
เฮ้ย เฮ้ยคุณมาทำไมผมคุยธุรกิจกันอยู่
เออเออเปิดเปิดเปิดให้มันเวลามเดินยัง
เดี๋ยวแล้ว
แล้วนี่ไง
อ๋อใช่กูลืมกูลืมทำเซตกูลืมทำเซตศูนย์
ทำเซตศูนย์ทำเซตศูนย์ทำเซตศูนย์
โอ้ยลืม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 
แล้วว่า let's go
อะไรกันวะ speedrun เหรอครับ ก็สวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ผม gucciguy ครับ ก็วันนี้ก็อยู่กันในคลิปเปิดซีซั่นนะครับ ismp นะครับผมของพวกเราทั้ง สิบสอง คนนะครับผมติดตามซีรีส์นี้ยาวๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้ อี พี ศูนย์นะ ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านนะครับผมสำหรับภาพที่มันแตกละเอียดขนาดนี้นะครับ เพราะผมลองทดสอบโปรแกรมอัดใหม่นะครับ ก็ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยแต่ตอนนี้ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ไว้ดู อี พี หน้านะว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสัญญากับทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หนึ่งกำลังไล่รวมทุกๆอย่างอยู่เดี๋ยวจะมามัดรวมให้ทุกคนได้รับชมกันแต่ตอนวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย